วันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะอาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทานโดยมีดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธานเพื่อประสานงานแลกเปลี่ยนเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ปัจจุบันรวมถึงวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 สถานการณ์ลุ่มน้ำแม่กลองอยู่ในสภาวะปกติในส่วนพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนได้มีการให้ความช่วยเหลือด้วยการสูบน้ำและการเปิดประตูระบายน้ำออกทางคลองดำเนินสะดวกอย่างต่อเนื่องเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลลดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษานายพิทักษ์ยุวานนท์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครปฐมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมคณะทำงานศูนย์บริหารจัดการอุทกภัยลุ่มน้ำท่าจีนส่วนหน้าในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับคณะทำงานจากสำนักงานชลประทานที่ 11 12 สำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยาสำนักเครื่องจักรกลและสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติโดยมีนายพงศธรสิริอ่อนผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธาด้านสำรวจและหรือออกแบบกรมชลประทานในฐานะประธานคณะทำงานศูนย์เป็นประธานซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินการของศูนย์ในการแก้ไขปัญหาบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำท่าจีนและการบูรณาการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยปี 2564 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพณห้องประชุมโครงการชลประทานนครปฐมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลทับหลวงอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม วันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน 2564 เวลา 13 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายวุฒิชัยขาวประภาผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางเลนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่คลองส่งน้ำสายใหญ่2ซ้ายตำบลสระสี่มุมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเพื่อติดตามแผนการดำเนินงานก่อนการดำเนินการซ่อมแซมคลองและสถานีสูบน้ำคลอง 6A ขวาสองพี่น้องตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนการดำเนินการปรับปรุงซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามแผนที่วางไว้และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางเลนนอกจากนี้คณะยังได้ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อีกด้วย วันพุธที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายพิสารเตชาวิภาคที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะลงพื้นที่มอบของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่ตำบลวัดดาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อแบ่งปันน้ำใจและส่งมอบกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยปี 2564